สระลดรูป นม นอโอมอนม กลม กรอโอมอกลม รถ รอโอดอรถ กรม กรอโอมอกรม ชม ชอโอมอชม คน คอโอนอคน ลง ลอโองอลง ส้ม สอโอมอสมไม้โทส้ม มด มอโอดอมด ดก ดอโอกอดก กบ กอโอบอกบ กลบ กลอโอบอกลบ บ่น บอโอนอบนไม้เอกบ่น ธง ทอโองอธง ร่ม รอโอมอรมไม้เอกร่ม รถ รอโอถอรถ ต้ม ตอโอมอตมไม้โทต้ม พรม พอรอโอมอพรม หด หอโอดอหด สระเปลี่ยนรูป เชิญ ชอเอยอเชิญ เติม ตอเออมอเติม เข็ม ขอเอะมอเข็ม เกิด กอเออดอเกิด เพลิน พอรอเออนอเพลิน เล็บ ลอเอะบอเล็บ เห็ด หอเอะดอเห็ด เม็ด มอเอะดอเม็ด เจ็ด จอเอะดอเจ็ด เย็บ ยอเอะบอเย็บ เจ็บ จอเอะบอเจ็บ เกิน กอเออนอเกิน เต็ม ตอเอะมอเต็ม เล็ม ลอเอะมอเล็ม เผ็ด ผอเอะดอเผ็ด เอ็ด อเอะดอเอ็ด เสร็จ สอรอเอะจอเสร็จ เงิน งอเออนอเงิน เดิน ดอเออนอเดิน